อันนี้ก็เป็น อาหารนะครับ อันนี้ราคาแปดร้อยเยนนะครับเหลือประมาณตกประมาณสองร้อยสามสิบบาท ของคุณโตนี่ก็สองร้อยกว่าบาทเหมือนกันครับมีเป็น ผัดผัดไก่แล้วก็ไข่น่ากินมาก ส่วนของคุณโอนั่นก็เป็นก๋วยเตี๋ยวครับผม บรรยากาศร้านนะครับเล็กๆแต่ว่าแบบ กระทัดรัดนะครับ ตรงนี้นั่งได้สามคนเมื่อคืนเราเดินผ่านได้เห็นน่ากินก็เลยต้อง มาลองซะหน่อย ดูอุปกรณ์ในการทำอาหารกันนะครับนี่ ตรงนั้นเป็นน้ำร้อนครับ กำลังเดือดปุดๆเลย เป็นไงบ้างครับคุณโอรสชาติ
เฮ้ยอร่อยดี ใช้ได้เลย
ได้นะนี่ original เลยนะถ้าถ้ากินในไทยนี่สามสี่ร้อยเลยเนี่ย
เออใช่
มีสองร้อยกว่าบาทมีมีไข่ลวกด้วย
นี่ดั้งดั้งเดิม
เป็นไงอร่อยไหมตัวรสชาติ
ดั้งเดิม น่ากิน
เอ้ยของหนูไม่มีไม่ไม่มีช้อนเหรอ
ไม่มีเขากินตะเกียบกัน ข้าวเขากินตะเกียบ
เดี๋ยวกูขอช้อนให้เอาป่ะ
เดี๋ยวผมจะลองแบบเดิม
มึงซุยๆเข้าปากเลย นี่ก็เป็นความบันเทิงในการที่มา ประเทศญี่ปุ่นนะครับเนี่ย เดี๋ยวผมจะอยากจะชิมอันนี้แล้ว ผมเห็นสีมันแล้วมันเหมือนต้มยำ ก็เลยสั่งมา ง่ายๆครับวิธี การสั่งของนะครับให้เราไปที่ตู้นี่ไง นี่ครับก็จะมีรายการอาหารเต็มไปหมดเลย หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบจนถึงยี่สิบกว่าอย่าง เสร็จแล้วก็หยอดตังค์นะครับเอาแบงค์ใหญ่ๆเข้าไป หยอดตังค์เสร็จปุ๊บมันก็จะคิดให้แล้วเราก็บิดไอ้ตรงปุ่มนี้นะครับ ก็จะมีตังค์ทอนไหลออกมาแล้วเราก็เอาบิลใบเล็กๆนี่แหละ เอามาให้กับร้าน
紙袋の中に一千万円が入っていたと分かった時のお気持ちは。どうして一千万ものお金が入っていたと思われますか？
落とし主が現れなければ一千万あなたのものになります。